Three, two, one, go.
Be advised, an operator in your area needs medical. Enemy operator. Ultra One. Ultra One, be advised. Ultra One.
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมแหมไปดู intro กันแล้วใช่ไหมแหมวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นในส่วนของปืนล็อกวูดสามร้อยกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง โดยในวันนี้ผมก็จะใช้ปืนล็อกวูดสามร้อยในแบบ sniper นะครับ แล้วก็ปืนลูกซองแบบยิงระยะเผาขนนะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เจอแล้วคนถือลูกซองนี่เราจะต้องใช้ลูกซองทั้งหมดสองกระบอกนะครับ กระบอกแรกที่ผมถืออยู่จะเป็นลูกซอง sniper <laughs> ยิงไม่โดน เอ้ยเข้าหัวไปเป็นกระสุนแบบลูกโดดนะครับ นี่อีกอันหนึ่ง ยิงแบบระยะเผาขนนะ ไปเดี๋ยวเราจะไป เก็บเงินแล้วก็ไปหาแต่งปืนกันต่อดีกว่าเนี่ย เฮ้ยรถไฟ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 เยทันปะวะเฮ้ยทัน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 นี่ไงรถไฟขบวนนี้เป็นจุดที่เราสามารถปั๊มเงินได้โอเคเลย ตอนนี้เราได้ประมาณ ห้าพันแปดร้อย แล้วกระบอกหนึ่งใช้งบในการแต่งปืนก็ประมาณกระบอกละหมื่นห้าเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีคนขับรถตามมาอุ้ยเปิดใหม่ซะด้วย แล้วประเด็นคือไม่มีเกาะเหลือแล้ว มาทำไมโอ้โห นัดเดียวจอด เดี๋ยวเนาะ ระยะไม่ได้ อืมเกาะแตกเกาะแตกไอตัวหลังเกาะแตกมึงไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืนเลยโอ้โห นัดเดียวจอดครับ อุ้ย <laughs> ดาวเลยเหรอ โอ้โห ทั้งดาวทั้งร่วงมามันตามมาเฮ้ยไอ้นี่มันรถหุ้มเกราะ รถหุ้มเกราะอุ้ยเกราะแตกยิงโดนคนยิงโดนคนขับเลยเมื่อกี้ ไปไหนแล้ววะ <laughs> โอ้โห ถึงกับร่วงไปสองครับสำหรับลูกซอง sniper ไอ้นี่ผมไม่ชุบดีกว่ามันมันมีเจตนาจะฆ่าเราเมื่อกี้ ตอนนี้เรามีเงินประมาณ ห้าพันแปดร้อย อืมแต่งได้แค่ อย่างสองอย่างอะ โอเคเราปั๊มของก่อนเว้ย มันคงไม่ตามมาแหละเพราะว่า มันคงจะไปชุบเพื่อนอีกสักพักหนึ่งอะ ตอนนี้ของก็ค่อนข้างจะอืม มันมีคนหนึ่งมาเฮ้ยรถระเบิด เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำอะไร <laughs> ไม่ตายไม่ตายไม่ตายซ้ำศพก่อนซ้ำศพก่อนอาจจะเป็นตีเดียวกันนี่ไงกันไว้ดีกว่าแก้เว้ยนี่ขึ้นรถไฟต่อ <laughs> ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือดำน้ำเลยว่ามีคนอยู่บนรถไฟโธ่ เมื่อกี้เหมือนจะโดนชมได้ว่ายิงนี่สวยนะฮะแถมเปิดเพลงมาหนึ่งที มาแต่งปืนดีกว่านะครับงบเรามีประมาณ เจ็ดพันหนึ่ง แต่งได้สองอย่างเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเกือบแล้วนี่ไง นี่ไงมานี่ โอ้ปืนคู่มาจากไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้โหเงินโอ้ทองก็มีเดี๋ยว งบแต่งปืนโอ้หมื่นหนึ่งโอ้โหสุดยอดเดี๋ยวขอแต่งที่แต่งเท่าที่มีก่อนไกปืนหนึ่งแล้วก็พันท้ายเป็นแบบสั้นสั้นจู่ๆเหลือเงินสี่พันเป็นนี่เลยหน้ายาว ต้องไปส่องก่อนเผื่อมันอาจจะมีคน มากกว่าหนึ่งหรือมากกว่าสอง สองแป๊บเฮ้ยมัน จะมาชุบว่ะเฮ้ย ยิงดักก่อน ยิงอัดไปหนึ่งทีแหมมันลงมาจากรถพอดีเว้ย ใจนิ่งๆใจนิ่งๆเฮ้ยโอ้โห สโคปเมื่อกี้สโคปสั่นพอดี ยิงโดนแต่ เสียงเสียงกระจกแตกเออมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งนัดเดียวจอดไปดิครับผู้หนุ่ม นี่ไงซ้ำศพไปหนึ่งที ได้ยินเสียงกระจกแตกเมื่อกี้แหมรู้เลยว่าต้องมีคนเข้ามา แสดงว่าในบริเวณนี้มันต้องมีเพิ่มอีกสองคนเมื่อกี้ใครปาระเบิด ผมว่ามันต้องใช้แหละ เอ่อต้องรอดูก่อน ฮัลโหลเฮ้ย นั่นไงนั่นไงเจอละ สตาร์ทไป โดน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 วิ่งชาร์จวิ่งชาร์จเร็วสไลด์ขวามือโอ้โหล่วงไม่ต้องชุบเลยเอ้ย ไอตัวเดิมนี่ว่ะ เออแสดงว่าตีเดียวกัน เฮ้ยมันยังมีอีกคนหรือเปล่าวะ โอ้โห โดนมาร์กโดนไล่อีกแสดงว่าฆ่าเยอะเกินไปโดนล่าฆ่าหัว แล้วรถไฟก็มาอีกด้วย ผมขอโดนศพโอ้โหเงินเงินครบเลย เอาว่ะไอ้นี่มันของดีมือปืนมีนาย แล้วมันปล้นรถไฟเหรอนะ เพิ่งสังเกต เดี๋ยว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  มันปล้นรถไฟ แสดงว่าต้องมีคนอยู่นั่นไงหอตามแบบนี้โอ้ยเจอแล้ว โอ้ยโดนหนึ่งนัดแต่ว่ามันไม่ดาวอ่ะ โอ้โหระยะยังห่าง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องไปแต่งปืนใหม่ก่อนเมื่อกี้เราแต่งไปแค่สามช่องรอบนี้เรามีเงินครบแล้ว นี่เรามาแต่งให้เหลือกันนะฮะเป็นในส่วนของ โล่นะ เป็นโปรไปแล้วก็ปากกระบอกปืนเก็บเสียงนิดหน่อย นี่แหละ ที่ใส่เป็นเก็บเสียงนี่คือกาจะเพิ่มระยะในการโจมตีด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดยิงห่างไปมันก็จะนัดเดียวไม่ตายนะก็เลยใส่เป็นหน้ายาวบวกกับเก็บเสียงที่เพิ่มระยะกันไปนะตอนแรกว่ากะจะใส่เป็นแบบยิงหวังผลนะครับแต่ดูแล้วมันไม่น่าจะเหมาะ ตอนนี้เรากำลังจะไปล่ารถไฟลำนั้นนะครับที่ มีคนไปปล้นอ่าเรียกว่าอะไร weapon case นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะใช่ตีที่มันล่าผมหรือเปล่านี่สิ <laughs> แหมอยู่ซะห่างเลยเว้ย แต่การยิงบนรถไฟถือว่าเป็นเรื่องที่แบบยากอยู่พอสมควรนะโอ้ยเกมกระตุก เฮ้ยฮอฮอฮอมีฮออยู่ เราจะใช้ฮอลำนั้นในการบินขึ้นที่สูงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนขี่ฮอเฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่รู้ว่าถ้าเราชนนี่ฮอเราจะฮอจะระเบิดหรือรถจะระ ระเบิด ลิ้นพันกันแล้ว โอ้ยเล็งไม่ถึงว่ะ กะจะยิงบนรถซะหน่อยแต่ว่ามันหันไปไม่ได้ นะครับจะไปดักแถวร้านค้าแทนนะครับแต่ว่าไอ้เกตที่มันล่าผมเนี่ยมันขึ้นมาเป็นสองขีดแล้วว่าแสดงว่ามันต้องอยู่แถวเนี้ย ทำไมรู้สึกไม่ปลอดภัยอุ้ยเหลือขีดเดียวแล้ว ผมว่าน่าเป็นไอ้ตี้บนรถไฟที่ว่ามันจะล่าผมหรือเปล่า เออแต่ว่าเราก็ไม่เห็นจะมีใครมาล่าตัวเองเลยเว้ย แต่ว่าเราจะดักอยู่แถวนี้แหละเพราะว่ามัน พื้นที่ตรงนี้มันซิงก์กับรางรถไฟพอดีไง ปึ๊บขึ้นมา เราจะทำการเป็นพลแม่นปืนจากโลกตะวันตกนะฮะ <laughs> คือทำให้นึกถึงเรื่องคาวบอยเรื่องหนึ่งที่แบบเป็น พลซุ่มยิงที่ยิงจากหน้าผาลงมาแต่ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้ว <laughs> โคตรเก่าเลย ข้างหน้ารถไฟมาแล้ว ต้องดักรอไว้ เราต้องแบบใจนิ่งๆ แล้วก็มีคนถือ weapon case นั่นไง เจอแล้วสองคน อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว มันรู้ตัววะ เอาล่วงหนึ่งดีครับงานนี้ <laughs> อีกลูกนี่ไงซ้ำศพโอเคตายหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย easy easy อุ้ยยิงไม่โดน easy ว่ะ เฮ้ยศพมันร่วงศพมันร่วง ศพมันร่วงแล้ว ผมว่ายังไงมันต้องไม่ทิ้งเพื่อนนะ เฮ้ยรอดแล้ว รอดจากการโดล่าแล้ว ยู เอ วี ทำงานอัตโนมือเฮ้ยอัตโนมัติ เดี๋ยวศพ <laughs> ศพมันนอนอย่างนั้น <laughs> เฮ้ยเฮ้ยผมว่ามันจะตามมาว่ะเพราะว่ากล่องมันเคลื่อนไหวแล้ว ผมว่ามันไม่ทิ้งกล่องอ่ะแล้วก็ไม่ทิ้งเพื่อนด้วยอุ้ยโอ้โหยิงโดนไม่เต็มชิปแล้ว ชิปละมันมาแล้วโอ้โหแล้วเปิด Advanced ยู เอ วี เฮ้ยมันมันล้อมผมว่ะ เฮ้ยมีสามคนเฮ้ยก่อแตกไป วิ่งติดกำแพงก็ตายไปเอ้ยคนไทย โอ้โหโดน mark อีกอู้ stun ไอ้ไงโอ้โหปา stun มายิงดีที่บ่อยพิบทันเออเก็บไปสองในบ้านหลังเดียว เมื่อกี้คือมันเปิดไมค์แล้วมันหัวร้อนหรือเปล่าวะ อุ้ย Come on bro เลยไม่เอาข้าไม่อยากร่วมตีพวกเจ้า เฮ้ยมันตีไอ้ที่เราเจอตอนแรกบนรถไฟนี่ว่า ที่เหลือ เอ้า <laughs> โดนระเบิดอะไรอ่ะ เฮ้ยกะจะปาเช็คเล่นๆโดนระเบิดซะงั้นเดี๋ยวอยู่ไหนศพศพศพเอาเกมกระตุกชิบหายเหอะโอ้เออยังดีที่ฆ่ามันตายเกมมันกระตุกฮะ ไอ้แพ็กเกจร้อนอ่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวมันไอ้นั่นมันปล้นสะดมปล้น <laughs> มันปล้นกล่องไปแล้วมันไม่มันไม่ห่วงเพื่อนแล้วอะ ไม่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 เราจะไม่ยอมปล่อยมันแต่ว่าตอนนี้เราขอโดของก่อนอะไรที่มีค่าเราต้องเอาไปให้หมด เฮ้ยรอดไปได้หนึ่งคนสินะ ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่หวงเรียกว่าไงมันมันจะไม่ปล่อยกล่องมันจะไม่ทิ้งกล่อง แล้วยังไงซะเราจะรู้ตำแหน่งของมันถ้าเกิดมันยังถือกล่องอยู่แบบนั้น มันวกกลับมาให้เดิมครับมันจะไปหาเพื่อนหรือเปล่าวะน่ะ เฮ้ยหรือว่ามันจะไปจุดออกเลย แล้วเวลาเหลือประมาณสิบนาที เฮ้ยมันไม่วกไปหาเพื่อนนะน่ะมันมันขับบนสะพานเลยอะ แสดงว่ามันน่าจะไปจุดออกนะน่ะไม่เป็นไรเรามีรถอยู่ใกล้ๆเราจะขับตามมันไป ตอนนี้ถือว่ามันก็ทิ้งห่างเราอยู่เหมือนกันนะเนี่ยรถมันแรงกว่าเรา แล้วประเด็นคือแบบ จุดตรงนี้จุด exfil ตรงนี้มันไม่ยอมจอดแสดงว่ามันน่าจะไปอีกจุดหนึ่งจุดที่สองเฮ้ยแต่ว่ามันเข้าปั๊มน้ำมันว่ะ ถ้ามันเข้าปั๊มน้ำมัน แสดงว่ามันคงจะแวะไปเติมของหรือเติมน้ำมันแน่นอนแต่ปัญหาคือตอนเนี้ยตี้ไหนมัน mark จุดมันมา mark สัญญาแบบเออตามล่าค่าหัว โอ้ยเกมก็ขยันกระตุกจังเลยเว้ยคือแบบ packet loss ขึ้นมาบ่อยมากอะ่ะ เฮ้ยมันมันเรียกฮอแล้วเว้ย มันเรียกฮอแล้วโอเครถเราก็ถือว่าเป็นรถที่แบบ ไม่ค่อยโจ่งแจ้งเท่าไหร่นะมันอาจจะไม่รู้ว่าเราเป็นบอทหรือว่าเป็นคนที่ขับรถมา <laughs> ไม่โจ่งแจ้งก็แย่และดูสีรถสิ
Ultra One, be advised, enemy attack helo is heading your way.
อัน แน่มีการขับ รถไปต่อ เว้ย มันเรียกฮอค้างไว้แล้วมันก็ขับรถไปแบบ
Threat level is
ไม่ให้เป็นจุดสังเกตแต่ไอจุดสังเกตคือมึงถือกระเป๋าได้ไง เดี๋ยวเรามาดักรอแถวนี้ดีกว่าครับ มันต้องมายังไงมันต้องมาว่ามันเรียกฮอ
Enemy operators.
เอ้า
Ultra One, you have enemy operators incoming.
เอ้า
Prepare for contact.
เฮ้ยโดน โดยตีหนึ่งฆ่าตายเหรอ เออเฮ้ยโดยตีหนึ่งฆ่าตายจริงด้วยเพราะว่ามันมันขอขอความช่วยเหลือจากตรงนู้น <laughs> คุณรอดพ้นจาก ยู เอ วี รอบที่สองเอ้ยรอดพ้นจากการโดนล่ารอบที่สองนะ แล้วปัญหาคือ มันมีหลายตี้มากที่อยู่แถวนี้ เฮ้ยรถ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  โอ้โห กูโดนตามล่า <laughs> ยิงก่อแตกแม่งเออ เอาดิ คนเดียวกูว่าสู้นะเว้ย <laughs> คนเดียวกูว่าสู้แต่ปัญหาคืออย่าลุมหอก็มาปัญหาคือเรา คิดหนักแล้วคิดแล้วคิดอีกจะออกหรือเปล่าวะ เฮ้ย แม่งเอ้ยแม่งก็ขับรถวนด้วยไง เออมันขับแม่งขับวนมาแล้ว เฮ้ยใจเย็นๆก่อน คาแค่งูตัวหนึ่งที่เลื้อยผ่านมา ใส่ชุดพรางเลยเนี่ย ไปแล้วจู้ไม่อยู่แล้วจู้กูไปแล้วอุ้ยยังมันยิงเอ้าไอ้โหเมกูขึ้นไม่ทันเฮ้ยเดี๋ยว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 กูขับรถหนีแล้วกูไม่อยู่แล้วเว้ยกูไปแล้วกูไปแล้วไม่ไปแล้วเว้ย แม่งเอ้ยขอตั้งหลักไปก่อนกูจะเติมเกาะ มันจะตามเรามาปะวะไอ้ฮอแม่งก็ไม่รอกูเลย อุ้ยพี่กระบอกกระบอกนี้ อ้าวล่วงนี่ครับโอ้โหระยะระยะอย่างไกล เฮ้ยไอตัวดาวอยู่ไหนวะ ฮ่าอย่าบอกนะว่ามันตกตกล่องอ่ะ นี่ไงยิงเข้าเกาะม่วงไป แล้วประเด็นคืออยู่กันเป็นหมู่คณะเลยเว้ยเฮ้ย ยิงไม่กระโดดชิบละแม่งฟื้นคืนชีพเกาะแตกก็มา เฮ้ย เกาะสามกูละลายเลยแม่งเอ้ย ไปแล้วไม่ไม่อยู่แล้ว สู้มันไปตรงนี้น่าจะเสียเปรียบครับมันเป็นพื้นที่พื้นที่เปิดด้วยไงเออถ้าเป็นพื้นที่ปิดแล้วมันแบบเป็นในบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันยังพอสู้ได้อยู่ แต่ตอนนี้ไม่ไหวว่ะเกมก็ขยันกระตุกซะเหลือเกินเฮ้ยเราจะใส่ชุดนี้อยู่มันก็ บอทจะไม่สงสัยเรานะฮะบอทจะไม่ยิงพวกเดียวกันเอง สวัสดีครับผมแค่ พลทหารเกณฑ์คน ยิงแม่ง <laughs> ยิงหมั่นไส้อะกูจะเติมกระสุนกูด้วยไม่ใช่หรอกกระสุนลูกซองจะหมด เอ้ยชิบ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 เกมกระตุกชิบหายโอ้เออไม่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 โอ้ยเกียร์บอทแม่งรู้ตัวแล้วมันรู้ว่าเป็นเราโอ้เกมเกมกระตุกเกมกระตุกโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้โหกระตุกขั้นสุดยอดโอ้โหโอ้โห แม่งเอ้ยสูญเสียแพ็กเกจอะไรเยอะแยะขนาดนี้ปิดประตูก่อน มันขึ้นมาแล้ว มันมันกำลังอยู่ตรงนี้ปัญหาคือสามต่อหนึ่งคนหรือจะเป็นสี่ต่อหนึ่งคนก็ไม่รู้แหละ กูอยู่คนเดียวกับลูกซองสองกระบอก เฮ้ยไอ้ชิบเกม แม่งเกมกระตุกตอนยิงพอดีโอ้ ปัญหาหลักของการเล่นคือเกมกระตุก โอ้โห อ้าวทำไมตกเป็นตัวนี้เนี่ย โอ้ตายตายตาย แม่งเอ้ยปนปืนกูด้วยเป็นไง กูละท่อเลยเกมกระตุกเฉย โอเคครับผมก็ตามสภาพครับเรารอดได้เพียงเท่านี้แหละนะครับยังไงก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง PGS Channel กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนี้นะครับผมและสำหรับผู้ใหญ่ใจดีคนไหนนะครับที่อยากจะ support คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ให้ผมเพื่อให้เล่นเกมแบบไม่กระตุกนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับผมยินดีรับมากโอเคครับไปก่อนละ See you again next round goodbye ครับ